สวัสดีค่ะ โอกาสปลอดโปร่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะยายดอกชาแนล เด้อค่ะเด้อเด้อเดี๋ยวสิไปนั่งกินแล้ว <coughs> สวัสดีค่ะยายดอกคนมักอ่างมาอีกแล้วค่ะมาขออ่างขออ่าง ขออ่างเอายายแง่ลูก ออกโทรทัศน์น้ำกันโทรทัศน์หยังวุ อันมื้อนี้ก็สิ มีอันนี้ค่ะ กุ้งหวาน กุ้งหวาน กับไข่ต้ม7 นาทีแล้วค่ะ7 นาทีจังสิได้แบบนี้นั่นนั่น อันนี้ก็เอามาให้พี่ให้พี่ตะบอกว่าหมู่บ้าน ไว้หั่นละไว้หั่นละนั่น ยากเนาะ ตะบอกว่าหมู่บ้านเขาบอกว่าอายบ่เบิดบ่ทิม เอามายองเนสก่อน อันนี้อันเซโลลี่ค่ะผักตั้งโอ มักแห้งมักหลายค่ะ อย่าเอาบีบมาไหลเนาะฮาเอากินบ่หมด <laughs> มักอ่างอยู่ค่ะกะขี้ที่อยู่ นั่น นั่นงอแงอีกแล้ว ลูกเจ้า มาค่ะ มาค่ะวันนี้กินกับวาซาบิว่าซอสไทยซอสลาวดอกเอาวาซาบิกึบกึบ เอาใส่เพิ่นนี่แหละเนี่ยเอาใส่โตเพิ่นเนี่ย เอาใส่เนี่ย เอาใส่เนี่ยอ่างเนี่ยมักอ่างเด้จะต้องกินเด้ แต่พอกินโดนกิน3-4 นาที แต่กินโดนหลายยายดอกไปเบิ่งคลิปผู้อื่นก็โอ้ยยายดอกก็วิ่นนะจ๊ะ กุ้งหวานจ้ะกุ้งหวาน เออเอาไม่ได้เอาขยะมาเพราะเป็นอย่างนั้นเอาหัวก่อนเสียดายที่ เดี๋ยวเข้าอยู่ เออเดี๋ยวถ่ายไว้เอาถ่ายบ่ได้อีกละเอาจังถ่ายถ่ายบ่ได้ก็ได้เอาแบบนี้ละ เพื่อนเพื่อนพี่น้อง เพื่อนก็เท่าไหร่ว่ายายดอกมักอ่าง <laughs> เดี๋ยวค่ะเด้อแบบนี้แหละ นี่แหละหวดหวดอะไรโชยุกันเด้อ ยายกลมว่าจะข่อยยายอันย่าละว่าจะข่อย กินซาซิมิเราเป็นบ้าพะนะหรืออะไร <laughs> บอนางก็หยอกนะ อันนี้นางหยอกนางก็ว่าเจ้ากินซาซิมิแต่เจ้าจะเป็นจังสี่บ่แมนบ่แมน อันเว่าต่อหน้าพี่น้องยายดอกเครียดตอนนั้นลูกอันม.1ม.2ม.ใดล่ะจ้าจื้อบ่ได้ดอก10 ปีที่แล้วค่ะนั่งยางสวนพอสวนไปสวนมานั่งเว้ากัน6 เดือน3 ถึง 6 เดือนนี้ดอกเครียดหลายได้ดอกแล้วเอาน้ำมันกัดลาดเจ้าของ แล้วก็เผาเจ้าของ คนมันมีกรรมจ้ะมันบ่ตาย เดี๋ยวกินก็ได้จังเว่าต่อนาน แต่ว่าใครอย่าไปทำนะคะ นั่นกินจะข้ามก็ได้สิเว่าต่อ แลบลิ้นยาวๆ ใครว่าอะไรมันสิเงา อย่าไปเฮ็ดคือยายดอกเด้ออันเรารับได้ยายดอกรับได้เพราะหยัง เพราะห้างเธอยายดอกมี หยังวะกูเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้มีจ้ะมีว่าบ่อยากอาย แต่ว่าเราทำตัวเองเราก็ต้องยอมรับ ซ่างมันเถาะ มึงเถียงกับเจ้าของเครื่องนึง เธอทำเธออะไรอย่างนี้ มีทะเลาะกับเจ้าของอยู่ เดี๋ยวจั่งเว้ายาวคลิปอื่น มาที่นี่ก็เลยอัน นั่นนี่นั่นก็จบไปค่ะ รับได้อยู่ แต่มีผู้อันเป็นห่วงบ่ต้องจ้ะ แต่อย่าทำนะจ๊ะ เรารับได้ แต่ร่างกายรับไม่ได้ค่ะ หิมะลงฝนตกฝนห้ำ ตึงไปเบิดสิตาย หายใจบ่ออก อย่าทำ นอนก็บ่ได้ นั่งเบิดคืนก็มีจ้า แต่เราไม่โทษใคร เราโทษตัวเอง จบ คลิปหน้าจั่งเว้า <laughs> คลิปนี้ขอกินก่อน บ่เอาโดน ลาวไปอาบน้ำ ลาวไปอาบน้ำ พ่อใหญ่น่ะ เริ่มสิบ่ว่าแล้วเด้ เริ่มสิบ่ว่า เอาผู้นั้นมาอ้าง เอาผู้นี้มาอ้าง เดี๋ยวมื้อรุ่นกัน เดี๋ยวอันยายจ๋า มาเป็นหมู่ข่อยทางเฟซทางหยังเด้อ บัดนี้อันข่อยสิอ้าง สิอ้าง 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 พ่อแม่พี่น้องทุกคนแหละ ทุกคน ทุกเอฟซี ทุกเพื่อนบ้าน ทุกคนค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ มาที่หนึ่ง กล้าเว้าเลย คุณชายตีหนับ แต่ว่าเอิ้นคุณชายตีหนับ เอิ้นเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเป็นช่องตีหนับชวนหิว ชวนหิว ชวนหิว แต่ว่ามันแดกเป็นพายุ เศรษฐีนั่นน่ะ เศรษฐีอันอะไรนะ เศรษฐีวงเวียนใหญ่นะจ๊ะ แต่นางขี้เหนียว ขี้ถี่ แต่กี้ยายดอกก็ขี้เหนียว บัดนี้ขี้หนึบเลยบัดเนี่ย <laughs> ขอบคุณน้องมันแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน แฮ่งเวลาขึ้นสตรีมยาน โอ้ยเนาะ เนาะ ก็หาเทื่อเขาก็อยากลักขึ้น น้องมันก็ต้องมา เพราะว่าหยังเขาเฮ็ดบ่เป็น ว่าบ่อยากให้ยายดอกปึก พ่อแม่ให้เรียนบ่เรียน บ่ซั่นบ่ได้ผัวญี่ปุ่นดอกค่ะ ก็สมชื่อดอกหั่นละ ว่าบ่อยากอายละ จบ จะว่ากันอีก กินก่อนเด้อ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า บ่ต้องอิจฉายายดอกเด้อ คนเฮามัน นาน วาสนาบ่พอกัน นาน ว่าไปเด้ โอ้ย ยายดอกทุกข์เท่าใด ทรมานเท่าใดก็บ่ต้องเว้า ยายดอกบ่มักเว้าถึงความทุกข์ทรมาน ยายดอกมักเว้าเรื่องไปหน้า แบบวันหน้า วันหลังเอาไว้เป็นครู วันต่อไปคือทำให้ดีที่สุด แฮ่งเฮ็ดกับพ่อกับแม่เด้อ พระอรหันต์ในบ้านนั่น ใครลืมทำไปทำเลยนะ แล้วจะไม่เสียใจในวันที่คุณบอกว่า โอ้ย มื้อน่ะให้เรากินอันนั้น ให้เรากินอันนี้ อย่าไปเว้า แล้ว อย่าไปเว้า อย่าไปซังเจ้าของ ทำ ณ วันนี้เลย แม่กินหยัง เขาบอกแม่ไม่ให้กินทุเรียน หมอบอก บ่กินก็ตาย กินก็ตาย แล้ว 93 อีน้อง กูอยากกินทุเรียนพะนะ เขาบ่ให้กูกิน คนอยู่เมืองไทยเนาะ เขาก็ว่ามันแพงแล้ว ว่าไปไกล เขาก็ว่าว่าเขาข้างไว้ เงินก็ส่งได้จ้า แต่อย่าว่าไผว่ามันเถาะ บ้านไผก็เป็นคือกัน จบ อย่าไปเว้าพื้นหลาย มันแนวบ่ดี อย่าไปเว้าหามัน บัดนี้ กุ้งก็สิเบิดแล้วเด้อค่ะ ก็สิมีซาซิมิแนวอื่นจังมาโซยโซยโซยใช่เนาะ จังเว้า จังเว้าคลิปหน้า อ๋อ นั่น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  หัวนางหลุด หุบออกก่อนเด้อค่ะ คนขี้ถี่ เอา ยายดอกกินหม่องนี่แล้ว ยายดอกก็อดได้กะ เอา 300 200 100 ส่งไปเฮ็ดบุญ เฮ็ดทาน เดี๋ยวจะจ่ายยายดอกจิ้มวาซาบิก่อน โซะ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  หาลางคลิปก็ว่าบ่เอาผัวญี่ปุ่น เพราะว่าลาวจ่ม <laughs> กราบขอโทษพี่น้องเด้อ หาลางคลิปก็เอาหยัง คันบ่ได้ผัวญี่ปุ่นก็ฮู้จักซาซิมิแล้วจ้ะ <laughs> คนนะคน ยายดอกว่าบ่เป็นแต่ยายดอกดอก เป็นหลายอยู่ดอก เพิ่นจักสิรับความจริงคือยายดอกบ่ ก็ซ่างเพิ่นเถาะ แต่ยายดอกเว้าตรงๆ เลยนะค่ะ คันบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้กินดอกแนวดีๆ จังซี้ <laughs> กินโย อีแม่ก็ให้กิน อาจสิฮู้จักซาซิมิแล้วจ้ะเด้อ ยังอยู่ ยังอีกตัวหนึ่ง ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว พี่น้องเอ้ย อย่าวางซั่นเถาะ ผู้ใดเป็นเอฟซียายดอกเด้อ อยู่เมืองไทย ยายดอกสิไปยาม ยายดอกสิพากิน ยายดอกบ่ได้ดูถูกเด้อนี่ ยายดอกมักหลายที่ว่ายายดอกติดตาม แฮง โอ้ย บอกบ่อยากให้เอ่ยชื่อเพิ่นได้บ่ บ่ได้ก็ให้ขอเอ่ยเด้ออ้าย ขอฝากอ้ายสันสุขหน่อยเด้อ สุขสันต์ <laughs> อย่างบ่ มันเฮิบ มันเฮิบ มักนางหลาย ยายดอกอยากใช้ชีวิตแบบนั้น แบบไม่ต้องใช้เงิน ใช้อยู่แต่ใช้น้อย นั่น ว่าไปกินไป เดี๋ยวไปเบิ่งเวลากันเลย ด้านมันโดน โอ้ย หืนๆ ขึ้นดังเลยจ้า โอ้ย พี่น้องจ๋า พอแล้วล่ะ สุดยอด โอ้